วัดท่านสร้าง โยมท่านช่วยเป็นลำเมื่อสวง ร่วมบวงสรวงเชิญแม่ย่านาง ลงลำนาวา ฝนเม็ดน้อยย้อยหยดลงมา กลางพรรษากลางมหานาที พี่น้องไทยหน้าใสเปรมปรี น้ำท่าดีมีบุญแข่งเรือ แพ้ปีกลายฝีพายใจเหี่ยวเลี้ยวทางไหนแรงใจนั้นไม่มี ขอเธอแม่ย่านางช่วยที สู้ปีนี้เพื่อวัดของเรา เอาเชียร์กันหน่อยน้องเชียร์กันหน่อยเอาเชียร์กันหน่อยน้องเชียร์กันหน่อยฝีพายหุ่นดีปีนี้ต้องเชียร์ เอาเชียร์กันหน่อยน้องเชียร์กันหน่อยเอาเชียร์กันหน่อยน้องเชียร์กันหน่อยฝีพายหุ่นดีปีนี้ต้องเชียร์
วัดท่านสร้าง โยมท่านช่วยเป็นลำเมื่อสวง ร่วมบวงสรวงเชิญแม่ย่านาง ลงลำนาวา
เบอร์หนึ่งนั้นมาโชว์จีนฝรั่งฮ่องกงอินโด สิงคโปร์แจแปนแดนลาว พายจำพายพายจนน้ำแตก หัวเรือแหวกไปโลดสุดแรง เร่งเรือไทยไม่ให้ใครแซง โทมสุดแรงเพื่อแม่ย่านาง
เชียร์กันหน่อยน้องเชียร์กันหน่อยเอาเชียร์กันหน่อยน้องเชียร์กันหน่อยฝีไม้หุ่นดีปีนี้ต้องเชียร์ เอาเชียร์กันหน่อยน้องเชียร์กันหน่อยเอาเชียร์กันหน่อยน้องเชียร์กันหน่อยฝีไม้หุ่นดีปีนี้ต้องเชียร์
จากต้นไม้ลำใหญ่ลำงาม ล่องลอยน้ำเป็นลำนาวา พร้อมใจกันปิดบ้านร้านรวง ร่วมบวงสรวงนาคีนาคา เดือน12น้ำนองเต็มฝั่ง สอบความหวังกำลังวังชา เรือเด็ดจากลุ่มเจ้าพระยา เจ้านาคาอยุธยากรุงเก่า แม่มูลชีเรือดีอีสานปิงกลานวังยมหลังไหล น่านบ้านสูงเชื่อมเหนือบ้านไทย ไกลแสนไกลน้ำโขงโยงมาแม่ตาปีเรือดีเรือชัย จากเมืองใต้เมืองเหนือนานา ประเพณีโบราณนานมา รวมนาวาทุกแคว้นแดนไทย
เสียงกองขยับ
ชิงชับถึงมง
พายเรือขยับ
ชับชับถึงมง
เสียงพิณตกตรงจากภาคอีสาน จับแคนมาเป่าเจ้าไว้มัน สีซอประสานงานบุญบ้านไทย จำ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 
ออกพรรษานาวางามเด่น คืนเดือนเพ็ญเย็นล้อลมหนาวเทศกาลวันแข่งเรือยาว มาหนุ่มสาวช่วยเป็นแรงใจ ไม่เหนื่อยไหมจำพายเหนื่อยไหม พ่อยอดชายคนเก่งของฉัน บึดจำบึดเอ้าฮึดพร้อมกัน ถ้วยรางวัลนั้นคงไม่ไกล เป็นเรือโลคนโหคนหา จมน้ำท่าพลาดชิงรอบสองแพ้ไม่ถอยไม่ถือคนมอง พายเป็นรองแต่ใจยังมันแม้พลาดหวังถ้วยเงินรางวัล เงินพนันที่สอดให้ใส่ซอง ขอนิดหน่อยน้ำในโหลยาดองจากมือนวลน้องเราย่องย้ายไล่รำ
โอเคนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ Thank you very much. Kiitos
Voi voi sama on
โอเคนะ Subscribe นะคะ
On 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 on
Subscribe กดไลค์
on tarkoita
กดแชร์ กดติดตามให้หน่อยนะ
voi hullu voi.
คะ จะได้มีกำลังใจทำงานต่อไปนะคะ
Onko?
โอเคค่ะ Thank you. Bye bye. Goodbye นะเกมีนะเกมี Love you.